やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方。何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
ก็สวัสดีครับผมยศริการ Stagflation นะผมวันนี้อยู่เกมเอ่อเที่ยงคืนสิบห้านาทีกับวันที่ฉันนั่งเหม่อเอ้ยทุยก็อยู่เกมเที่ยงคืนสิบห้านาทีนะผมเป็นเกมภาษาไทยอ่าจาก อาร์ พี จี นะผมก็ เริ่มแรกก็จะมีเคาะเคาะเคาะกับจากไปนะผมก็กดจากไปครับ ทุย เอาใหม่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 เมื่อกี้แอบเกรียนเล็กน้อยนะผมก็ปะเคาะกันเลยเคาะไปเลย ถ้าเกิดสังเกตว่าเสียงมันเบาๆหรือแผ่วๆก็ขออภัยแล้วกันนะเพราะว่า เสียงต่อโดนลิขสิทธิ์นิดนึงนะเกมประเภทนี้ค่ะ ใครเคาะโอ้โหเดินโคตรเต่าเลย ใครคะ ไม่ทราบว่าใครเอ่ย ไม่มีเสียงตอบรับจากเรื่องหมายที่ท่านเรียกนะผมก็จะเจอมาอีกครั้งเออ เปิดทำไม เอา สงสัยจะหูฝาดไปละมั้ง เก็บงานแล้วเข้านอนดีกว่า เก็บงาน ไฟไฟไฟใครเดินผ่านใครใครเดินผ่านใคร นี่คือต้องเดินไปดูใช่ใช่ไหม อะไร เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ตุ๊กตา เสียงโทรศัพท์เหรอ โทรศัพท์ดังครับผมดูโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล อีกแล้วคนเดินผ่านอีกแล้ว อะไรอ่ะ ออกไปดูข้างนอก ตุ๊กตาย้ายที่ครับผม เก็บงานไม่ได้ที่เอ้ยตุ๊กตาหาย แปลกจัง ทำไมฉันรู้สึกว่าเหมือนมีใครถูกจ้องมองอยู่เลยนะ อืมอุ้ย อีกแล้วเหรอ เปิดแม่งเยย ไม่ได้ ใครเคาะ ใครคะ เจน เจน เจนป้างเจนใครอ่ะ <coughs> ขอโทษนะจำผิดห้องหรือเปล่าคะ นี่เป็นคนที่เจนนะ เจน อีฉันสัมผัสได้ค่ะถึงพลังงานบางอย่าง เฮ้ย จะดีเหรอ เผชิญหน้า เจน ก็บอกไงว่าที่นี่เป็นคนที่เจนน่ะ เออ ไปสักทีดิเว้ย คนจะเก็บงาน จะเข้าหาพี่มึงเหรอ อุ้ยเหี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 ้ย นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย เคาะทำไม สงสัยฉันคิดว่าต้องโทรเรียกตำรวจแล้วล่ะ โทรศัพท์ดัง รับโทรศัพท์ก่อน โทรศัพท์หาย โทรศัพท์ของฉัน ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอเนี่ย โทรศัพท์ตรงไหนกันนะ ตุ๊กตา ฉันตั้งใจจะจัดการเรียบร้อยก่อนเข้านอน ไม่ใช่แฮะ อยู่ไหนอะ เสียงหยุดไปแล้ว ว่าแต่เสียงดังจากทางไหนกันนะ อุ้ยเหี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 ้ย อะไรน่ะ กระเป๋า บ้าไปแล้ว โอ้ย ห้องถูกรื้อครับ ไม่นะ เคาะอะไรนักหนา ต้องการอะไรจากฉัน อุ้ย เลือด อุ้ย ถือตรง อุ้ย เปิดมาแล้ว ประตูมัน อะไรเนี่ย ทำไมเปิดไม่ได้ ฮะ กระจกแตก เฮ้ย แย่แล้ว ไม่ เฮ้ย เลือด อุ้ยเหี้ย หน้าผี อุ้ย กระจกแตก มันเริ่มเพี้ยนทุกทีแล้ว อะไรนะ โทรศัพท์ดังอีกแล้ว เฮ้ย ถึงก็ต้องสลายเลยเหรอ อะไรกันเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย เสียงดังจากทางไหนกันแน่เนี่ยฮะ ทำไมฉันถึงไม่รู้อะไรเลยล่ะเนี่ย นี่ไงโทรศัพท์ เจน แกเป็นใครต้องการอะไรต้องการอะไรจากฉันน่ะ Fuck you man เฮ้ย เชือกเหรอ สัมผัสได้ถึงความอันตรายครับ ตุ๊กตาเหรอตุ๊กตาผีฉันจะไม่เข้าใกล้เครื่องนั้นเด็ดขาดเลยฉันรู้ว่าต้องมีสักอย่างแน่ๆเลย หรือว่า หยิบมีดแป๊บจ้วงผีไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วอ่ะมันไม่ต้องไม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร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  ฉันจะออกจากที่นี่ปล่อยฉันออกไปแล้วแต่นี่อะไรเนี่ย มีกระดาษโน้ตวางอยู่ตรงนั้น ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันเสียใจฉันจะไปหาเธอ ไม่ไม่ต้องมาหาฉัน ใครน่ะ ให้ฉันนอนดีๆไม่ได้ใช่ไหมทำไมเธอต้องทำร้ายฉันอย่างนี้เนี่ย เสียงอะไรในน้ำมีเสียงอะไรอยู่ในน้ำสักอย่าง สัมผัสได้ถึงพลังงานเลือด ฉันขอโทษฉันจะจะไป เธอจะมาหาฉันทำไมฉันไม่ต้องการให้ใครมาหา หรือว่าตรงนี้จะมีมันต้องมีพลังงานยังต้องสักอย่างอยู่ในนี้แน่ๆเลยเนี่ย ให้ฉันนอนดีๆไม่ได้ใช่ไหม ทำไมต้องทำลายขนาดนี้ด้วยทำไม อืม สงสัยต้องไปคุยกับสิ่งสิ่งนั้นจริงๆเหรอครับ เชือกที่ห้อยอยู่กลางห้อง เชือก เฮ้ย ฉันและเธอ ฉันและเธอจะรักและอยู่ด้วยกันเสมอตลอดไป Bad ending two กับฉัน ไม่ทำไม bad end ซะงั้นน่ะก็ขอบคุณรับชมแล้วผมติดตามใน part หน้าว่าไม่ได้นำเสนอสำหรับเกมอื่นๆนะผม ผมรับชมครับ บาย
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ